พูดได้ พูดได้ไม่เป็นไร
เน็ตช้า1,700เลยเหรอ เกิน
กลัวที่ไหนอ่ะ
ก็รู้พ่อเคยชนะ
ไอ้เด็กโสเลี้ยง ไงล่ะ
ยังไงพ่อก็ชนะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว พ่อมันเป็น number one
กิน
คุณนายเหมือนกันเฮ้ยมันบุกเราเว้ยเฮ้ย มันบุกมาแล้ว
พ่อไม่ต้องพูดมากหรอกไง พ่อไม่ต้องพูดหรอก
เดี๋ยวเรากินตัวนี้เข้าไปเลย กินไล่ม้ามันไปใช่ไหม กินไล่ม้ามันไปก่อนแล้วก็มาเขามันจะไปจับโคนเราโคนเราขาด เราเรือผูกนะ เนี่ยแหละเรากินเนี่ยแล้วกินเบี้ยตัวนี้นะ
ครับ
แล้วเขาจะเอาม้ามากินว่าโคนเราขาด
ครับ
แล้วเอาเรือผูกนะ แต่ไป นะ ซื้อหวยไม่ผิดที่ไหนล่ะ
พ่อครับ
ครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดก็ได้พ่อยังไม่ได้เปิดไมค์
ไม่เป็นไร เราพูดไปเลยเกี่ยว เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเอาเบี้ยกินเรานะ โอ้ยมันบุกเลยเว้ย มันไม่เอาเบี้ยกินเว้ย มันบุกเลยยึดเบรส
พ่อจะกิน
ยึดเบรดกินนี่รอมะเขือแกงไก่อะไรล่ะ
แลกกับม้าใช่ไหม
มันต้องเอาเม็ดกินพอเม็ดกินเราแทงสวน พอมันเอาเม็ดกินแล้ว นั่น แทงสวนไปเลย
แล้วเขาจะหนีเหรอ
เฮ้ยมันหนีเว้ยเฮ้ย มันหนีเรากินสองไหม
กินเด็ก เรื่องว่าเลยว่าจะกินหรือไม่กิน
กินตัวนี้เขาเบี้ยมากินเรากิน แล้วเขาไปไหนวะเนี่ย
มันมีม้าผูกตัวหนึ่งอ่ะ มันมีม้าผูกตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยกินสองไปเลย
เอา
กินสองเข้าไปไปสนใจทำไม
เมื่อกี้มือไม่ติดเหรอ กินเลยไหม หิวไหมกินเลยไหม กินเลยไหม เขาล่อเบี้ยพ่อไปห้าแล้ว พ่อล่อเบี้ยเขาไปห้านะ
เอาละหวานเจี๊ยบอย่างนี้หวานเจี๊ยบ อย่างนี้หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบ มีตาลูกค้าเนี่ยเขาต้องหลบ เนี่ย เขาต้องหลบ เขาหลบตาลูกค้า เขาหลบตาลูกค้า
ขุนก็คือตัวไอตัวใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าเรามาซ้อนเรือ เขาจะยกม้ามาค่อมเห็นปะ
ครับ
เขาจะยกม้ามาค่อม
ขุนคือตัวที่ห้ามที่ต้องห้ามแบบไม่ให้กินเลย แล้วโคนก็คือไอตัวมันเร็วๆ โคนมันกินได้กี่ทางนะพ่อ
โคนได้ กินได้5 ทาง เดี๋ยว เนี่ย โอ้ยเวลาก็ดีกว่าเราไปเราจะแพ้เวลาดิ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นกัน
6 นาทีแล้วนะ
ไม่ดีแล้ว ถอยดีกว่า ถอยก่อน ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเดี๋ยวมันค่อมเรือเรา ถอยก่อนถอยก่อน น่ะเขาก็ถอยอย่างนั้นเห็นไหม โคนเขาจะขาด
เขาถอยเลย เขาถอยเลย
เขาถอยโคนไปไงเมื่อกี้ เขาถอยโคนไป เราบุกเลยไหม
บุกเลยเรื่องพ่อ เรื่องพ่อเลย
ไปเลยมะเขือจำใจ แล้วก็บุก กันโคนขึ้น
ถ้าม้ากินคนก็เอาหุ่นกิน
เวลาเขาดีกว่าเรา เกือบนาทีอ่ะ ไอ้มันก็เดินไวกว่าเราแล้ว งั้นเราก็ต้อง ผูกโคนไว้ก่อน ไม่ได้ ผูกโคนไว้ก่อน
ถ้าพ่อไม่ได้เอาเรือมาผูกนะ ม้าตัวนั้นกินแล้วก็พ่อเอาโคนกิน
นั่น นี่มันลายไป
ยำงำงำ
งำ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  เอาอะไรกินเราเนี่ย จะกินหรือเปล่า นี่ไง <laughs> อันนั้นแน่
อย่ากินเลย
โอ้โหมันจะโจ๊กขึ้นคอมเราเว้ย
ก็จริง
เปิดลุกเว้ย เปิดลุก
ตอนนี้เหลือ5 นาทีแล้ว
เหนือเสียม้าไปตัวนึงแล้ว
มันไม่ใช่ม้าเรานี่หว่า
เขาจะเปิดเนี่ยเขาจะไล่เขาจะแทงไล่โคนเนี่ยไอ้ไล่เรือเนี่ย นั่นเห็นนะ แทงไล่เรือแล้ว หนีไปหนีไป หนีหนีหนี
พ่อเป็นหนีแต่แรก เขาทำนาน
ยังไงก็ต้องกินมา
พ่อก็เขียน
เราเข้าบ้านเลย ไม่ต้องไปสนใจ เข้าบ้านเลย
ของเขาเทพ ฮะ เทพหมากร้อยวิถีของพ่อ ยอดเขียน
ยอดเซียน
หมาสวรรค์ ยอดเซียน
หมากสวรรค์
หมากสวรรค์
เราแม่อยู่บนสวรรค์เฮ้ยมันลุกไป ลุกไป
ไอ้เมื่อกี้เห็นเขาว่าหมากเป็นหมา
เรามีเบี้ยมากกว่าเขาสองตัวเขามีโคน เราเบี้ยสู้โคน ใช่ไหม
ตอนนี้ เราเคลียร์ม้าไปหนึ่ง
เฮ้ย มันลายไปมันลายไป มันจะทำอะไรเรา ทำอะไร
ม้าเขาเดินหลังเลย
หืม
ม้าเขาเดินหลังเลย เหรอ เมื่อกี้หนูก็นึกว่าเขาจะกินเบี้ย พ่อ
ตาเราก็แทงเลยดิ จะไปยากอะไรล่ะ เปี้ยงเข้าไปเนี่ยเสร็จเราแล้วแพ้แล้วเขาแพ้แล้วแหละ เขาแพ้แล้วแหละ
ไม่เดินเดินตรงไหนก็แพ้
เขาแพ้เพราะว่าเรากินโคนฟรี เดี๋ยวม้าเขาต้องหนี แล้วเราก็กินลุก เสร็จเราแล้วเรากิน พอเรากินลุกกินโคนลุกเขาหนีขุนเรากินเม็ดลุกเข้าไปอีกที จบ
กินไม่ก็คือ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยแต่นี่เว้ย มันลายเว้ย มันลายเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลบกัน โอ้โหมันลายไว้แค่นี้เว้ย เฮ้ย
เร็ว
ลบไปหนึ่งทีกัน เออ ลบไปหนึ่งทีกัน มันต้องหนีม้ายังไงมันต้องหนีม้า
ถ้าเราจะ
ไอ้ มันร้ายมาก ไอ้ทิศเนี่ยอันนั้นแน่ไม่สนหรอก กินก่อนไม่สนหรอก ไม่สนหรอกมันทำอะไรเราไม่ได้ เรากินฟรี เรากินฟรีเอาละเว้ยงานนี้เสร็จเรา
คิดหนักคิดหนัก
<laughs> คิดหนักดิไอ้ทิศ
ไม่ใช่ส่งสติ๊กเกอร์นะ
หวัดเจี๊ยบ
ไม่ใช่ว่าเราส่งสติ๊กเกอร์
อ่ะสองกินนะเมื่อกี้
เฮ้ย
นี่ นั่นนี่ยินไอ้อะไรวะ
เขากินม้าเรา
กินไหนกินม้าเรากินม้าเขาเหมือนกันดิยากอะไรล่ะ กินเม็ดอีก
โชคดีที่อยู่ดูตรงนี้พอดีเลย
อันนั้นนั่นนั่นแน่
เขาฟังเลยวะ
อันนั้นนั่นนั่นแน่อ่ะไม่กินตัวนี้สิยากอะไรล่ะ ลุกกินเบี้ยซะแล้วจบจบกันไป เสร็จแล้วละเสร็จแล้วละ เขาต้องรีบเดิน
รีบเดินเร็วๆ
นั่นนั่นนั่นแน่ นั่นนั่นนั่นแน
เอา เรือเอาเรือเอาเรือเมื่อกี้เนี่ยเขาเอาเรือมา
่
เอากินเลยเหรอ
เอาดิรออะไรล่ะ
แลกเหรอ พ่อจะแลกเมื่อกี้เหรอ
ไม่สนใจหรอก
เมื่อกี้พ่อแลกใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
นั่นแน่ ไม่สน
ทำไมมันลงเร็วจังวะ
ไม่สน ทำไมไม่สน
โอ้ เอ เอ เร็ว
ไม่สน
เดี๋ยวเวลาหมดก็พอละ ก็ยังไม่ได้กินเม็ดเราเลย แล้วก็ไม่ได้กินเม็ดเหมือนเขาเหมือนกัน เม็ดมีกี่ตัวพ่อ เม็ดอะมีกี่ตัวมีแค่หนึ่งตัว ไม่ได้กิน กินไม่ได้ครับกินไม่ได้ครับ
ลุก
ตกใจ
ให้มันรู้สึกบ้างไอ้ทิศหนีไป อย่ามายุ่งกับเฮีย
เขาหนีไปไหน
อันนั้นไม่หนีเหรอไม่หนีเหรอ
กิน
ไม่หนีเหรอ
เอาไม่กินลืม
รออะไรล่ะ ไปดิ ไปดิ อันนะ อย่ามายุ่ง อันนั้นนะอย่ามายุ่ง อย่ามาอันนั้นนะอย่ามายุ่งลุกเข้าไป ลุกเข้าไป อันนั้นนั่นนั่นลุกเข้าไป อันนั้นลุกเข้าไปอีกทีสิหมั่นไส้ หมั่นไส้จริงๆเสร็จเราแล้ว
เอ้ยมันจะวนลูปทำไมเนี่ย วนลูป
กินก็ไปอีก
วนลูป เมื่อกี้หนูเห็นพ่อวนลูป
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่นั่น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 แน่ ไปไหนอันนั้นนั่นนั่นแน่ อันนั้นนั่นแน่แน่ อย่ามายุ่งเอาไป
หรือว่าเขาแพ้พ่อล่ะ นาทีเขาว่าน้อยกว่าพ่อ กินเลยดิ 2-2 เป็น
ไอ้มันลุกเว้ย
<laughs>
ลุกเว้ย
วนลูปอะไรเนี่ยพ่อ วนลูป
อัดเดอัดเด ถอยก่อนก่อน อัดเด อัดเด
นาทีเขา57แล้วพ่อ เกือบชนะแล้วเก่งชนะแล้วเก่งชนะแล้ว
ไม่ชนะเสมอเสมอลูก
ฮะ
เสมอกัน
อ๋อถ้าหมากมันตัวเดียวกันก็คือเสมอ
ใช่เสมอกัน คือเขาไม่ขอเสมอเราก็เหลือของเขาสิเขาแต้มเยอะกว่าเรา เขากลัวเสียฟอร์มเขาไม่ยอมขอเสมอ แล้วก็เดินเราไปเรื่อย เพราะเราชิวๆอยู่แล้ว หวานเจี๊ยบ
พ่อก็อัดคลิปอยู่
ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
แล้วพ่อ
หมดเวลาแล้ว เสมอกัน
พี่
เสมอกันเราได้แต้มเพิ่มเขาแต้มเขาหายไง
ได้เพิ่มมาเท่าไหร่
โอ้ก็น่าจะเป็น10แหละ น่าจะประมาณอยู่
เออ
10 10 20
หนึ่งศูนย์เฮ้ย
10 20หมดแล้ว
เฮ้ย
อันนั้นแน่อันไอ้ทีนะอันแน่เสมอกันเนี่ยจะได้อะไรดูดิ มันแต้มมันหาย แต้มมันหายไปเท่าไหร่
เออ
ตัวแต้มมันหายไป8
คุ้มไหม
แล้วมันบวก4
พ่อคุ้มไหม
ว่า